โอ้โหกราบสวัสดีท่านผู้ชม กันทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะหลายๆท่านก็ จะรู้นะครับว่างานของผม มีอะไรบ้างของแต่ละวันสำหรับรถที่จองคิวเข้ามาทุกๆคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ detailing ก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ maintenance หรือเคลือบแก้วก็ตามลูกค้าทุกท่านที่ได้จองรถจองเวลาเข้ามาเนี่ยจะได้ทำงานทุกคนนะ แต่ว่าคันนี้อยากโชว์มากๆเลยนะสำหรับเพียงแค่งาน maintenance เท่านั้นนะครับวันนี้ maintenance นะ แล้วแดดดีๆกับรถสีดำนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับได้รับการดูแลแบบต่อเนื่องนะครับลูกค้าก็จองคิวตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็คันนี้เป็นโปรแกรมเพียงโปรแกรมการ maintenance เท่านั้นนะฮะกับ สภาพรถที่ตอนแรกจะมีริ้วรอยอย่างรถสีของ Pajero สีดำเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องของการขัด แล้วเกิดสวิลเกิดขนแมวเล็กๆน้อยๆนะฮะเยอะพอสมควรนะครับแต่ คันนี้บอกเลยว่า มีความสุดมากๆนะครับกับทีมงานคุณภาพจริงจะบอกว่าคันนี้เริ่มจะบอกว่าตัวรถเนี่ยมีรอยเล็กน้อยนะครับไม่ใช่รอยลึกๆนะครับไม่ถึงขั้น สีหายไปไหนแต่ในส่วนที่เราทำงานเนี่ยก็คือเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเนี่ย ตัว maintenance นะจะบอกว่าตัว maintenance นะ นี่คือน้ำยา maintenance ที่ ส่งผลให้รถมีความเงางามดำฉ่ำขึ้นนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ด้วย วิธีการทำงานนะครับที่ ชัดเจนแน่นอนการทำความสะอาดนะครับการเตรียมผิวนะครับการเคลือบนะครับทุกๆขั้นตอนนะครับ สวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะวันนี้เราไม่ได้พามาดูกันก่อนที่มันจะเข้าไปในห้องนะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่ารถที่มา maintenance เนี่ยก่อนอื่นมันจะเป็นยังไงแต่ว่า หลายๆครั้งผมพยายามส่งให้ลูกค้าดูเลยนะว่าเนี่ย รถออกมาเป็นอย่างนี้ตอน maintenance นะหลายๆคนที่มา maintenance หลายๆคนคงสงสัยนะครับการดูแลของร้านนี้ทำไมรถ หลายๆคันถึงเงานะฮะไม่ได้อยู่ที่ตัว ผมอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่ตัวน้ำยาแต่ความสำคัญอยู่ที่ตัวท่านเจ้าของรถเองเลยนะครับว่าท่านเจ้าของรถมีความใส่ใจนะครับมีความ ดูแลรถขั้นไหนนะครับเพราะว่า รถเนี่ยผมขอเปรียบเทียบเหมือนกับหมอฟัน กับการดูแลฟันแล้วกันอาชีพผมคล้ายๆหมอฟันส่วนรถของคุณคือฟันของท่านนะครับ ฟันของท่านจะทำมาสวยขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าไม่แปรงฟันนะฟันผุแน่ๆหรือถึงแม้ว่าท่านแปรงฟันการแปรงฟันก็เหมือนกับการ ล้างรถปกติแต่การขูดหินปูนก็เหมือนกับการขัดผิวของรถนะฮะเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับแต่ละคนทานกาแฟดูดบุหรี่กินอะไรมาที่แตกต่างกันก็เหมือนกับการใช้รถที่แตกต่างกันนะฮะหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่า พฤติกรรมการใช้รถของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นรถเหมือนกันการทำงานเหมือนกันเคลือบแก้วเหมือนกันทำไมเงาไม่เหมือนกันใช่ครับมันต้องไม่เหมือนกันเพราะว่าการดูแลที่แตกต่างกันการใช้งานที่แตกต่างกันส่งผลให้ ความเงางามของรถแตกต่างกันแน่นอนแต่สิ่งที่ ผมช่วยได้แล้วก็ตัวลูกค้าสามารถทำให้รถท่านโดดเด่นขึ้นมาได้ก็คือการดูแลรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลลมยางเปลี่ยนโช้คดูชุดสภาพรวมถึงทั้งการขัดผิวนะฮะก็คือการดูแลรถอย่างหนึ่งทำให้รถเนี่ยอยู่สภาพใหม่ตลอดเวลานะครับรถคันหนึ่งไม่ถูกนะฮะคันหนึ่งจะมาเดี๋ยวหลังๆเนี่ย เป็นล้าน2 ล้านบางคันมาเป็น10 ล้าน ไม่สำคัญที่แค่ตรงนั้นสำคัญที่การดูแลต่อเนื่องมีอยู่จริงหรือเปล่าหลายๆท่านที่เลือก ร้านเรานะครับเพราะว่า ลูกค้าทุกๆท่านนะครับมีความ รักรถ ระดับหนึ่งอยู่แล้วลูกค้าทุกท่านนะครับมีความรักรถระดับหนึ่งอยู่แล้วถึงจะเลือกมาทำการเคลือบแก้วและการเคลือบแก้วนะครับไม่ได้จบ เพียงแค่นั้นการดูแลรถไม่ได้จบเพียงแค่การเคลือบแก้วเท่านั้นไม่ใช่ว่าการเคลือบแก้วเคลือบแล้วเนี่ยมันจะทนได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคล้ายๆกับการเคลือบฟันมานะฮะดัดฟันมาแล้วนะครับถ้าไม่ไปตรวจฟันนะครับ ฟันก็อาจจะเกได้เพราะว่าการใช้ฟันของแต่ละคนไม่เหมือนกันดัดฟันมาแล้วฟอกสีฟันมาแล้วนะฮะ คุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าฟันคุณจะไม่เหลืองตลอดไป ไม่มีที่ไหนบอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ ร้านเราก็สามารถทำให้รถท่านสวยได้แต่ถ้าท่านใช้รถ จริงๆดูแลรถจริงๆแต่ การใช้รถ การดูแลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราจะเป็นผู้ขัดเคลือบผิวหรือว่าการ maintenance เนี่ยเป็นการดูแลต่อเนื่องนะหลังจากการเคลือบแก้วนะครับทำให้รถของท่านมีความโดดเด่นใสขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนี่ผมเดินมา3รอบแล้วนะจะบอกว่าเงาจัดจัดจริงๆนะกับงาน maintenance นะครับงาน maintenance เราทำกันขนาดนี้นะฮะเพราะนั้นงานเคลือบแก้วเราทำกันขนาดไหนสำหรับใครที่จองคิวนะครับเคลือบแก้วนะครับ รีบเข้ามานะครับ โปรโมชั่นนี้ เร็วๆนี้จะหมดไปอีกไม่นานนี้นะครับสำหรับ 10% นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นปีหน้า ตอน ตัวหน้าจะเป็นยังไง รับรองราคาไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่จะบอกอีกอันนึงครับสำหรับรถที่ ไม่ค่อยได้มา maintenance นะหรือว่าเลย1ปีไปแล้วเนี่ยสูตรการ maintenance เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะครับสำหรับลูกค้าที่มา maintenance บ่อยก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่700บาทถ้าคันนี้อยู่ประมาณ800บาทนะครับถ้าตัวถัดไปนะครับถ้าไม่ได้มาเลยปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งแนะนำทำตัวที่2ซึ่งมีความหนาของน้ำยา maintenance ที่มากกว่า เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่มีเวลากลับมาก็จะประมาณ 1,600 บาทนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะอยู่ได้นานเหมาะกับลูกค้าที่ไม่มีเวลาเข้ามา maintenance นะถึงทำเคลือบแก้วไว้แล้วเนี่ย 1,600 บาทอยู่กับอีกปีหนึ่งเนี่ยคุ้มนะฮะคุ้มมากๆกับรถคันคันหนึ่งนะฮะจะอยู่กับเราไปอีกนานขึ้นอยู่กับการดูแลของท่านลูกค้าด้วยวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะต้องขอลาท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันหน่อยนะฮะว่าวันนี้ ผมเป็นยังไงกับสภาพบรรยากาศหน้าร้านอย่างนี้ครับตอนนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมิกกี้ Auto Detailing นะครับมากับ เหมือนเดิมฮะผมจะงงๆทิศหน่อยนะจะงงๆทิศมากๆนะกับการใช้กล้องหน้านะ สวัสดีท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นหน้านะแล้วก็เห็นรถนะครับความเงานี่ไม่แตกต่างนะครับเห็นไหมความโอ้ยนะครับเงาจัดๆจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ